วิธีปลูกผักบุ้งให้ได้ผลผลิตสูง โตเร็ว ต้นอวบ ใหญ่ ใบเขียว กรอบอร่อย ปลูกได้ทั้งปี ง่ายนิดเดียวมาดูกันค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้ขวัญใจจะพาท่านผู้ชมไปรู้ถึงวิธีการปลูกผักบุ้งนะคะ ซึ่งผักบุ้งเป็นพืชที่ปลูกง่าย โตเร็ว ไม่ค่อยมีโรคในศัตรูพืช ระยะการเก็บเกี่ยวก็สั้น ประโยชน์ก็เยอะ ปลูกกินได้ตลอดทั้งปีเลยค่ะ และที่สำคัญมีความต้องการใช้ในการประกอบอาหารตลอดทั้งปีเหมือนกันค่ะ เป็นที่ต้องการของตลาด ราคาดี ประกอบอาหารได้หลายเมนูมาก ไม่ว่าจะเป็นผัดต้มยำทำแกง เมนูเนื้อย่าง สารพัดเมนูเลยค่ะ มาดูวิธีการปลูกผักบุ้งตั้งแต่การเริ่มต้นปลูกจนถึงการเก็บเกี่ยวนะคะ เพื่อที่จะให้ได้ผลผลิตสูงแล้วก็อยู่ได้นานมาดูกันค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะก็คือการเตรียมดินค่ะ ซึ่งผักบุ้งนี้นะคะ เกิดได้กับดินทุกชนิด ขอเพียงให้มีความชุ่มชื้น ระบบน้ำเพียงพอต่อการเจริญเติบโต พื้นที่มีการระบายน้ำได้ดี ชอบดินที่มีความร่วนซุย มีความชื้น แต่น้ำจะต้องไม่แฉะหรือขังนะคะ เพราะหากว่าน้ำแฉะหรือน้ำขังก็จะทำให้รากของผักบุ้งเน่าตายได้ค่ะ การปลูกเราสามารถที่จะปลูกได้ทั้งแบบทำแปลงใหญ่ แล้วก็ปลูกในกระถางค่ะ แล้วแต่บริเวณพื้นที่และความสะดวกของท่านผู้ชมแต่ละท่านเลยค่ะ การปลูกแบบแปลงใหญ่นะคะ ก่อนที่เราจะทำการไถก็ให้เราใส่ปุ๋ยคอก1ส่วน ขุยมะพร้าวหรือปุ๋ยหมัก1ส่วน ดิน1ส่วน โดยประมาณเอานะคะ แล้วก็ให้ใส่ปูนขาวลงไปด้วยในปริมาณ 100 กิโลกรัมต่องาน แล้วก็ให้ทำการไถผสมทั้งดินทั้งปุ๋ยคอกแล้วก็ปูนขาวไปเลยค่ะ แล้วก็ให้ตากดินตากปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักปูนขาวเนี่ยนะคะ เอาไว้ 10 วันเลยค่ะ ช่วงที่ไถเสร็จก่อนจะตากดินนะคะ ก็ให้กำจัดวัชพืชที่อยู่ในแปลงเลยค่ะ โดยให้ทำการขนออกจากแปลง หรือว่าจะดึงขึ้นมาวางไว้บนแปลง ในช่วงที่ตากดินไว้ 10 วันนี้ พวกวัชพืชนี้ก็จะตายค่ะ การใส่ปูนขาวและการตากดินนะคะ เป็นการป้องกันโรคเชื้อราค่ะ เมื่อครบ 10 วันแล้วนะคะ เราก็มาเตรียมแปลงปลูกกัน โดยให้ทำการยกล่อง หน้ากว้างเมตร50ส่วนความยาวก็แล้วแต่พื้นที่ของแต่ละท่านเลยค่ะ เว้นระยะห่างระหว่างร่องก็ประมาณ 50 เซนติเมตร เพื่อให้น้ำในแปลงได้ไหลลงร่องได้ค่ะ การปลูกในกระถางหรือว่าภาชนะที่ไม่ใช้แล้วก็ไม่ยุ่งยากนะคะ แต่ถ้าเป็นภาชนะที่ไม่ใช้แล้ว ก็ให้เจาะรูระบายน้ำออกให้ดีที่สุดนะคะ เตรียมผสมดินค่ะ โดยให้มีดิน 1 ส่วน ปุ๋ยคอก 1 ส่วน ขุยมะพร้าวหรือว่าปุ๋ยหมัก 1 ส่วนนะคะนำมาผสมคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วรองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับ แล้วจึงนำดินที่ผสมนี้นะคะ ใส่ลงไปในกระถาง ถ้าหากว่าเราไม่มีดินที่จะผสมนะคะ ก็ใช้ดินที่ซื้อมาจากตลาดมาปลูกได้เลยค่ะ การปลูกค่ะ ก่อนปลูกให้นำเมล็ดผักบุ้งนำมาแช่น้ำอุ่นไว้ 1 คืนนะคะ แล้วก็ให้เลือกเมล็ดไหนที่ไม่ดีออกทิ้งไปนะคะ พอเช้าวันใหม่นะคะ เราก็นำเมล็ดผักบุ้งที่เราแช่น้ำอุ่นไว้เมื่อคืนนำมาผึ่งเอาไว้สัก 3 ชั่วโมงค่ะ การแช่น้ำอุ่นนี้นะคะ เพื่อให้เมล็ดผักบุ้งเกิดเร็วขึ้น แล้วก็เป็นการป้องกันการเกิดเชื้อราในผักบุ้งด้วยค่ะ นิยมปลูกกันแบบหยอดหลุมนะคะ แล้วก็ที่นิยมที่สุดก็คือการปลูกแบบหว่านค่ะ โดยก่อนหว่านควรนำเมล็ดผักบุ้งนี้มาผสมกับทรายหยาบนะคะ แล้วก็หว่านไปให้ทั่วแปลงเลยค่ะ ซึ่งทรายหยาบนี้จะช่วยให้การหว่านผักบุ้งของเรานี่สม่ำเสมอ แล้วก็ไม่ถี่จนเกินไปค่ะ พอหว่านเมล็ดผักบุ้งเสร็จ ก็ให้ใช้ดินโรยกลบหน้าบางๆนะคะ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ ประมาณสัก 3-4 วันเมล็ดผักบุ้งก็จะงอกมาแล้วล่ะค่ะ ส่วนการรดน้ำนั้นให้รดทุกวันเช้าเย็นนะคะ แต่ถ้าหากว่าบริเวณแปลงนั้นมีความชื้นอยู่ ก็ให้รดวันละ 1 ครั้ง เป็นช่วงเช้าแสงแดดอ่อนๆค่ะ เพราะว่าช่วงนี้พืชจะสังเคราะห์แสงค่ะ การใส่ปุ๋ยให้ใส่ทุก 7 วันนะคะ ก็เน้นการใส่ปุ๋ยคอกหรือว่าปุ๋ยหมักนะคะ ซึ่งก็ให้ใส่ในปริมาณที่พอเหมาะนะคะ ไม่ใส่มากเกินไป เพราะว่าถ้าใส่มากเกินไปนะคะ ปุ๋ยคอกนั้นก็จะมีความเค็มทำให้ผักบุ้งเน่าตายได้ค่ะ ถ้าท่านผู้ชมอยากจะเพิ่มปุ๋ยเคมีไปก็ได้นะคะ แต่ให้ใช้ปุ๋ยที่มีไนโตรเจนนะคะ โดยละลายน้ำ 2 ช้อนชาต่อน้ำ 10 ลิตร ก็ใส่รดทุก 7 วันไปพร้อมกับปุ๋ยคอกค่ะ หรือว่าจะเป็นปุ๋ยสูตร 16-0-0 นะคะ ก็ให้ใส่โดยการหว่านค่ะ 5 กิโลกรัมต่องาน หรือว่าจะใส่ปุ๋ยยูเรีย 10 กรัม ละลายไปในน้ำ 20 ลิตรนะคะ ใส่รดให้ทั่วแปลงเลยค่ะ ปุ๋ยเคมีที่แนะนำทั้ง 3 อย่างนี้นะคะ ให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ ไม่ต้องใส่ทั้ง 3 อย่างค่ะ ใส่อย่างนี้ทุก 7 วันจนถึงการเก็บเกี่ยวเลยค่ะ ถ้าเราเก็บเกี่ยวแล้วยังมีผักบุ้งที่อยู่ในแปลงอยู่ ก็ให้เราบำรุงใส่ปุ๋ยแบบนี้ทุก 7 วันเช่นกันค่ะ การปราบศัตรูพืชค่ะ ผักบุ้งนี่นะคะ เป็นพืชที่ไม่ค่อยมีศัตรูนะคะ ส่วนใหญ่เราก็จะทำวิธีการป้องกันตั้งแต่ตอนแรกที่ปลูกนะคะ โดยช่วงแรกของการปลูกนี้ เราก็จะใส่ปูนขาวไป 100 กิโลกรัมต่องานนะคะ เรื่องของเมล็ดเราก็ได้ทำการแช่เมล็ดในน้ำอุ่นไป 1 คืนนะคะ นี่ก็เป็นการป้องกันการเกิดเชื้อราได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ถ้าหากว่าเจอต้นผักบุ้งบางต้นที่เป็นโรคนะคะ ก็ให้ถอนออกแล้วก็นำมาเผาทำลายนอกแปลงเลยค่ะ แล้วอีกอย่างที่เราสามารถป้องกันการเกิดเชื้อราในผักบุ้งได้นั่นก็คือการปลูกพืชหมุนเวียนค่ะ พอเราปลูกผักบุ้งเสร็จแล้ว เก็บเกี่ยวผลผลิตเรียบร้อยแล้ว ก็ให้เราหมุนเวียนปลูกพืชผักชนิดอื่นด้วยค่ะ เมื่อผักบุ้งอายุประมาณ 25 วันนะคะ เราก็เริ่มที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิตมาประกอบอาหารได้แล้วค่ะ มีอายุเก็บเกี่ยวได้ถึง 45 วันเลยค่ะ วิธีการเก็บเกี่ยวนะคะ ไม่แนะนำให้ถอนต้นนะคะ ให้ใช้วิธีการตัดนะคะ โดยตัดขึ้นมาเหนือข้อผักบุ้งค่ะ เพื่อให้ผักบุ้งมีการแตกยอดขึ้นมาใหม่ แล้วเราก็จะสามารถเก็บเกี่ยวได้นานถึง 90 วันเลยค่ะ ประโยชน์ของผักบุ้งที่เรารู้จักกันดีก็คือช่วยบำรุงสายตาค่ะ นอกจากนั้นยังช่วยลดการนอนไม่หลับ มีธาตุเหล็ก ช่วยบำรุงโลหิต บำรุงตับ มีสารต้านอนุมูลอิสระ ช่วยให้ผิวพรรณเปล่งปลั่ง มีน้ำมีนวล แล้วยังช่วยป้องกันลดโอกาสการเป็นโรคมะเร็งด้วยค่ะ ประโยชน์เยอะขนาดนี้ แล้วแถมยังปลูกง่าย โตเร็ว ประกอบอาหารได้สารพัดเมนู อย่าลืมปลูกทานกันที่บ้านนะคะ หากชื่นชอบคลิปนี้กรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับขวัญใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ